สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านค้าขายเพชร FREE FIRE ราคาถูกๆผมขอแนะนำร้านเพื่อนผมเอง สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาในเฟซนี้ได้เลย ชื่อพัทรพลกุลพิมายนะหรือว่ามันเป็นเพื่อนผมเองนะก็คือใครที่สนใจจะซื้อเพชรก็ทักนี้เลยนะเฟซนี้เลย เออโอ้เฮียโปรไฟล์เจ้าของร้านแม่งเฮียมากเลย เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Banyaporn Gaming นะฮะ อ่า วันนี้เราก็อยู่ในเกมอ่า Dead by Daylight อ่าตอนนี้ผมได้จากการซื้อตัว ดี แอล ซี ที่มีชื่อว่า Silent Hill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หรือว่าไอตัวหัว Pyramid Head นั่นเอง อืม ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่า perk ผมใช้ก็ชุดนี้แหละ ง่ายๆไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับ เอาละ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราจะมาดูนี่ ว่าจะ Pyramid Head เนี่ยมันจะโหดสักขนาดไหนเชียว เราเจอคนหนึ่งคนครับ ตอนนี้เราอ่าอันนั้นนั่นเยอะมาก เราจะทำการขูดเป็นทางยาว ขูดเป็นทางยาว ขูดเป็นทางยาว ให้มันเหยียบ ให้มันเหยียบ เฮ้ย ว้าว ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้เหี้ยหนึ่งดอก อืมเอาวะ เราจะพิพากษามันนะ ไอ้เจ้าบ้า นายไปไหนของนายน่ะ นายคิดเดี๋ยวว่านายจะหนีเราได้ นายคิดเหรอ ไอ้เจ้าเอ้ย ไปไหนวะ ดู ตีแบบบลูทูธ นั่นนั่น ปุ๊เข้าให้หนึ่งดอก ไหนสิ ไหนดูสิ ไอเราอะยังไง ชื่อเขาให้ ไป โดนขังแบบพิเศษนะ การที่คนเนี่ยมันมันเดินมาเหยียบกับดักเราเนี่ย เราสามารถขังเขาแบบพิเศษได้นะ เวลาเขาล้มเนี่ย คือจับไปขัง ขังอยู่ในกรงเหล็ก เหมือนใน Silent Hill นั่นแหละ นั่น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 นี่ นวัตบตาเม นั่นไงมันโดน มันยังโดน โดนตีแบบบลูทูธ มันโดนตีแบบบลูทูธ โดน อุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง ทำไมมันตีไม่โดน เพื่อน เพื่อนเหรอ เพื่อนเหรอ เพื่อนกันไม่ได้เหรอ ไปไหนอะเราไปไหน บูเข้าให้ บูเข้าให้ เฮ้ย ตีแบบบลูทูธ เฮ้ย น่าสงสารจริงๆ ไปครับ เราเอาเขาไปแขวนดีกว่า แมว เรียบร้อย ลาก่อน ฮ่าฮ่า จ้าเอ๋ โบ๊ะเขาให้หนึ่งดอก ไปแล้วล่ะ อ้าว ลงกันสามเลย แล้วพวกมึงจะง่ายกันเกินไปแล้ว เฮ้ย มันเล่นง่ายเกินนะพวกมึงเนี่ย ไม่ไหวเลย ตายแล้ว ไม่รอหรอก อืมเอานางไปเอ้ยเจอปะเจอเราเจอนะเราเจอ ไปเราเอาคอแขวนดีกว่า เราเอาคอแขวนเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะ ขูดมันเป็นทางขูดให้มันเป็นทาง ยังไงมันก็ต้องมาเล่นอยู่แล้วตรงเนี้ยใช่ปะล่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย ยังไงยังไง ยังไง จ้าเอ๋ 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 อืมโบโนไทม์เหรอ อยากจะขูดเฉยๆมีอะไรปะ อยากจะขูดเอาแต้มเฉยๆพวกนายมีอะไรปะ แล้วลากเรามาหาเพื่อนนายทำไม กูรู้ว่ามึงต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆไม่รู้อะไปละไปไหนไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่ในสถานะล่องหน โป๊ะเข้าให้หนึ่งดอก <laughs> เฮ้ยเพื่อนเอ้ยไม่น่าเลยเอ้ามีปักหลังซะด้วย ไปครับ ถ้าเขาหนีเราเราก็แค่ไล่ตามใหม่ มีคนทำอะไรกันไม่รู้ตรงนี้เอ้ยก็ได้ยินเสียง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรเราอะ วนไม้เหรอ วนไม้เหรอ โดนปะวะ ไม่โดนวะ วนไม้เหรอ เฮ้ยว้าวโอ้เราเสียเวลาคนนี้เยอะเกินไปละเดี๋ยวทุบไม้ก่อน เราเสียเวลากับนางเกินไป อืมมันอยู่ไหนวะ เดิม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 เฮ้ยเจอละทางขวา ปล่อยครับปล่อย เราโจทย์เราดีกว่า ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเห็นกูเห็นโทเทมไฟเอ้ยกูเห็นโทเทมกูเป็นตัวมัน เห็นเป็นตัวเขาเฉย ไปดูละ กูดีกว่ากูเป็นทางไว้ ยังไงเขาก็ต้องมาเล่น อุ้ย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  เรียบร้อยเรียบร้อยโดนกูขังแน่มึง แล้วเราต้องการให้เขาโดนเราขังเฉยๆนะไม่มีอะไรหรอก เราแค่อยากขังเขาเฉยๆไม่มีอะไร โอ้เรียบร้อยแล้วเพื่อนเลย ลาก่อนนะนะ ลาโลกกันเลยนะ ไป โดนขังกันไหม โดนขังไปโดนขัง พูดแต่โดนแต่โดนแต่คือพวกนี้มันโดนกันเยอะมากเลยดูดิ ผมคิดว่าพวกนี้ว่าแบบไม่น่าไหวนะ ถ้าเจอผมแบบเนี้ยผมว่าเขาไม่น่าไหวนะ โอ้แม่งเป็นทางเลยนี่ไง มันจะเป็นแบบนี้ ปล่อยปล่อยปล่อยยังไงเขาก็ต้องไปช่วยกัน แล้วเขาก็จะมาทำการซ่อมเครื่องอยู่แถวๆนี้ ฮุกเข้าให้หนึ่งดอก โดนอะโดนโอ้ยไปไม่ได้ ได้ยินได้ยินกูเห็นนะไม่ได้ได้ยินหรอกเห็นเลยเห็นเป็นตัวเป็นตนเลย ไม่โดน จะตีแบบบลูทูธซะหน่อย ฮัลโหลเอาเรียบร้อยโดนจับขังแน่ไม่ดิไอ้นี่มันโดนแขวนไปสองแล้ว เราก็แค่ทำการ โบ๊ะหัวมันแค่นั้น โบ๊ะหัวมันก็แค่นั้น โบ๊ะหัวมันก็แค่นั้นก็แค่โบ๊ะหัวมัน โบ๊ะหัวมันไป โบ๊ะหัวมันนะนะเฮ้ยน่าสงสาร ไม่ต้องจับแขวนครับเราบูชายันไปเลย ตัวเรามันทำแบบนี้ได้ ได้ปะเอ้ยได้เอ้ยได้ด้วย อย่างเฟี้ยวเลย ตายไปหนึ่งครับตอนนี้เหลืออีกสาม แล้วแต่ละคนนี้โดนแขวนกันไปเยอะมากเลยนะ เอาสวัสดีเพื่อน นายจะวิ่งเร็วแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน สวัสดีจ้าติดเหรอติดเหรอติดเหรอ ติดเหรออ้าวอ้าวอ้าวหาเรื่อง ไม่โดนไม่ถึงดิ มันไม่ถึง แต่ตัวนี้คือเราสามารถพิพากษาเขาได้เลยหรือเปล่าวะ ผมก็จำไม่ได้ว่าผม ผมกระตุก เมื่อกี้ผมกระตุก เอาละ นายจะต้อง นายจะต้อง ผ่านมันไปให้ได้ เรียบร้อยแล้วเพื่อนเอ้ย อุ้ยโดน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 โอ้โห จากหน้าแล้วยังโดนจากหน้าแล้วยังโดน จากหน้าแล้วยังโดน จากหน้าก็ยังโดนแล้วยังไงแล้วยังไง บุกเขาให้นี่ไง ลงไปนอนกับพื้นกันเลยทีเดียวทุบไม้กัน มา จิ๊บ นี่เรียบร้อย ไปจับเขาไปขัง มีคนอยู่ฝั่งขวา จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ โอ้โหไปเข้าไป มีคนมีคน ไปก่อน เจาะปุ๊บขูด ขูดให้มันเป็นทาง มีคน ทุบ นั่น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 เขาเอาลวดออกเหรอ เสียงแบบนี้น่าเขาจะเอาเลือดออกเอ้ยลวดนะลวดที่มันติดอยู่เขาที่เขาไปเหยียบลวดบาปอะไรสักอย่าง เจอละ อ่ะไม่ใช่เหรอ จึงบอกเลยรู้สึกว่าจะผิดอันไปหน่อย ทุบไม้เลยไล่ทุบไม้เลยตอนนี้ อืมเขาอยู่ไหนเขาวะ จิ๊บเอ้ยเอ้ยจ้าเอ๋ จะเล่นไม้เหรอ จะเล่นไม้เหรอ เหยียบไปดิ เหยียบไปดิ เหยียบไปดิอ่ะหนึ่งฟรีหนึ่งทีฟรีหนึ่งที ฟรีหนึ่งที ฟรีหนึ่งทีเหยียบไปแล้วครับหนึ่งพี่กระต่ายน้อยของเรา ไม่มีไม่มี อ่าพี่กระต่ายน้อยจ๋า กลับมาเราเอาลากกูมาหาเพื่อนด้วยโคตรเฟี้ยวเลย เฮียลากกูลากกูมาหาเพื่อนโคตรโหดเลยเพื่อนเฮียมึงนี่ก็เฮียเกิน ไม่เป็นไรมันน่ะโดนอีกแค่ทีเดียวเว้ย มันก็เลยต้องลากกูไปอ่ะแต่แต่เอ้ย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  อืม ดื้อเหรอ ดื้อเหรอ มึงดื้อเหรอ แต่ว่ามึงอ่ะยังมีลวดกูติดอยู่นะจ๊ะ เลือดของข้าน่ะ มันใสบริสุทธิ์ ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยลวดของข้านั่นแหละ เจ้าจะไปไหน หวยเซาเทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า ไม่โดน ก็มาดิวะ ตายคนเดียวแล้วเป็นอะไรอ่ะ เอ้ยยังไม่ได้ เอาไปลงไปแขวนข้างล่างไป เรายังทำอะไรเขาไม่ได้นะ เราต้องเอาเขาไปแขวนข้างล่างก่อน เพราะว่าเขาโดนแขวนรอบที่สอง ฟูฟ้าฟูบ ฟูบฟ้าฟูบ ฟ้าฟูบ เขาเปิด อ่ะเขาเปิดประตูทางออกแล้ว เฮ้ยได้สองว่ะ เขาเปิดฝั่งนู้น ถ้าเขาเปิดฝั่งนู้นเราก็ไปดูได้ ไปดูกันดีกว่า ออกไปแล้ว เออออกกันไปหมดเลย ไม่มาช่วยเพื่อนเลย แย่งจริง เฮ้ย แย่งจริง โอเค เราฆ่าได้แค่สองตัวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมหนึ่งดีกว่า รอรอรอ ไปเจอกันเกมหน้าครับ
I'm learning to fly, but I ain't got wings.